หลังจากที่ทางด้านของบิ๊กโจ๊ก พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาล อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ได้ทำการยื่นฟ้องต่อผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และต่อคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมข้าราชการตำรวจหรือกพคตร ซึ่งนายกรัฐมนตรีได้เป็นผู้ที่ถูกฟ้องในคดีที่ หนึ่งถึงสาม โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาในการเข้าสู่การพิจารณาของที่ประชุมใหญ่ในตุลาการศาลปกครองสูงสุด และได้มีการรายงานออกมาว่าในการพิจารณาของประเด็นข้อกฎหมายดังกล่าวนี้ ทางด้านขององค์คณะตุลาการศาลปกครองสูงสุดเจ้าของสำนวน ได้ทำการสรุปสำนวนคดีและพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับการรายงานต่อที่ประชุมใหญ่ของตุลาการศาลปกครองสูงสุดและในภายหลังนี้จากการประชุมของตุลาการศาลปกครองที่ได้เข้าร่วมกับการประชุมใหญ่ ซึ่งต่างก็ปฏิเสธที่จะเปิดเผยผลการประชุม โดยให้เหตุผลว่าการประชุมนี้เป็นความลับ ซึ่งไม่สามารถเปิดเผยต่อสาธารณะได้ และคงต้องรอให้องค์คณะตุลาการศาลปกครองเจ้าของสำนวนดำเนินการออกมาเป็นคำสั่งเท่านั้นซึ่งอาจจะมีคำพิพากษาต่อคู่กรณีที่เกี่ยวข้องในคดีดังกล่าวนี้ และองค์คณะตุลาการศาลปกครองสูงสุดเจ้าของสำนวน ยังไม่ได้ทำการนัดนั่งพิจารณาคดีในครั้งแรก และสั่งนัดนั่งอ่านคดีเพื่อพิจารณาในคดีนี้ ถึงแม้ว่าทุกคนนั้นอาจจะคิดว่าชีวิตราชการของบิ๊กโจ๊กต่อจากนี้คงจะจบสิ้นลงแล้ว แต่เรื่องนี้มันยังคงไม่จบลง เมื่อได้มีกระแสข่าวลือออกมาว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลจะได้กลับเข้ามารับราชการตำรวจอีกครั้งในตำแหน่งเดิม และจะมีโอกาสขึ้นนั่งเก้าอี้ผบตร แต่ข่าวลือนี้ก็ยังคงไม่ได้มีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการ ซึ่งได้มีเพียงแค่มติจากศาลปกครองสูงสุดที่ได้ทำการพิจารณาแล้วเห็นว่าคำสั่งปลดบิ๊กโจ๊กออกจากราชการนั้นมิชอบด้วยกฎหมายจริง จึงได้มีความเห็นให้บิ๊กโจ๊กนั้นกลับเข้ามาดำรงตำแหน่งเดิมอีกครั้ง แต่ถึงอย่างนั้นมันก็ยังคงไม่มีผลสรุปที่แน่นอน และเรื่องราวนี้เราก็คงต้องรอติดตามกันต่อไป